วิธีการที่ทำให้คนไปสู่ความสำเร็จโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนเขาจะมีพฤติกรรมดังนี้นะครับ เขาจะนอนตื่นเช้า โดยที่เขาจะเอาประโยชน์จากช่วงที่เขาตื่นเช้ามาทำให้เกิดงานให้มากที่สุด โดยการทบทวนสิ่งที่ผ่านมาเขาได้ทำอะไรที่มัน work หรือไม่ work และเขามีการวางแผนวางระบบงานเพื่อที่จะทำต่อในวันรุ่งขึ้น หรือสิ่งที่กำลังจะมาถึงนั่นแหละเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะลงงานจริง อันดับที่สองคือเขาจะเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จะไม่มีคำว่าเขาเคยเรียนมาแล้ว เรียนไปทำไมมันเกินมันไม่จำเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีการพัฒนาต่อขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราเองเราไม่รู้ว่าโลกข้างหน้าหรือโลกปัจจุบันมีอะไรบ้างที่เราไม่รู้เรื่องที่เราไม่รู้ การที่เราได้เรียนต่อ การที่เราได้ศึกษาเพิ่มจะทำให้รู้เรื่องที่เราไม่รู้เกิดขึ้นได้ อันดับต่อมาก็คือว่ากล้าเสี่ยงเพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ หลายคนเห็นว่าสิ่งที่เราจะก้าวไปมันเป็นอันตราย โอกาสที่มันจะขาดทุนมากกว่ากำไร แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จเขาจะกล้าและลงมือกระทำทันที มันมีเสียมันก็มีได้ ถ้าเกิดเขาไม่เสียเขาก็จะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเขาได้มาแล้วมันต่อยอดให้เขาไปสู่ความสำเร็จหรือไปถึงเป้าหมาย ใช้ระยะเวลาอันสั้น เขาก็ยินดีที่จะเสี่ยงและลงมือกระทำกับมัน ความเสี่ยงหรือความเสียหายที่มันเกิดขึ้น หรือความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้น นั่นแหละครับ มันจะเป็นบทเรียน อนาคตต่อไปเราก็จะได้ไม่หลงผิดพลาดในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอีก อันดับต่อมาก็คือว่าตั้งคำถามตลอดเวลา ไม่ว่าอะไรจะผ่านมาก็ตาม เราก็จะต้องมีคำถาม เพื่อที่จะลงลึกและขยี้จนกระทั่งไปจนถึงทางตันที่มันไม่สามารถที่จะตีแยกออกไปได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าความรู้แตกฉาน แต่คนธรรมดาทั่วไปเมื่อได้ยินได้ฟังอะไรแล้ว ก็จะเก็บและเงียบไว้คนเดียว โดยที่ไม่มีคำถามหรือไม่มีการสงสัยอะไรทั้งสิ้น ผิดกับคนที่ต้องการรู้และพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ อันดับสุดท้ายคือ เขาไม่เคยพึ่งโชคชะตา ไม่เคยซื้อหวยเรียงเบอร์เล่นหุ้น มันเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟที่จะมาล่อหลอกเราเข้าไป เสร็จแล้วเราก็กลายเป็นเหยื่อของพวกมันเท่านั้นเอง เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ